สวัสดี วันนี้ ได้มาพบกับท่านทั้งหลาย ในรายการ ของการ บวชชีสวดลักขี วันนี้ วัดธรรมมงคล เถาบุญนนวิหาร ได้มีการเริ่มการบวชชีประมาณสามวัน ทำไมถึงเรียกว่าบวชชีก็เพราะว่าผู้ที่มา จะต้องห่มนุ่งขาวห่มขาวนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ยังจะต้องมีการรักษาศีลแปด ในการที่ จะมีการบวชชีนั้น ก็ต่อเมื่อบุคคล ที่มีศรัทธาเลื่อมใส เห็นว่า จะเป็นหนทางให้เกิด ทานามัยศีลมัย ภาวนามัย ก็ได้เสียสละเวลา อันมีค่า อีกอย่างหนึ่ง ในการบวชชีนี่ส่วนมากก็จะเป็นอุบาสิกา หรือเรียกว่าเป็นผู้หญิง ซึ่งโอกาสของผู้ที่อุบาสิกาจะบวชเป็นพระภิกษุก็หาโอกาสยาก แต่การที่ จะมาบวชเพื่อที่จะให้เป็นการบวชสักครั้ง ก็จะต้องมีโอกาสหรือมีวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ที่จะให้ เราได้เสียสละออกมาเช่นเดียวกับนักบวชทั้งหลาย การบวชชีนั้น เราก็เรียกชื่อเป็นการบวชชีแต่ผู้ที่มาบวชนั้นก็คือมาประพฤติพรหมจรรย์นั่นเอง และเหตุผลที่จะต้อง มาทำพิธีอย่างนี้ก็คือ หลวงพ่อให้เหตุผลว่า อุบาสิกานั้นหาโอกาสที่จะบวชมันเป็นเหมือนผู้ชายที่จะบวชเป็นพระ ไม่ได้ ก็เลยถือโอกาสว่าให้โอกาสแก่ อุบาสิกา ได้มีโอกาสบวชเช่นเดียวกันกับ พระภิกษุเหมือนกัน ที่ว่าเช่นเดียวกันกับพระภิกษุก็คือว่าเนกขมมะ เนกขมมะก็คือว่าผู้ที่ไม่มีบ้านเรือนไม่มีสามีภรรยาอะไรอย่างนี้ ถือว่าเรามาทำบุญขั้นอุกฤษ และการที่มาทำบุญขั้นอุกฤษอย่างเนี้ย จะเป็นในเรียกว่าความจารึก อยู่ในจิตใจของเรา เพราะว่าการจารึกความดีที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรานั้นมีความสำคัญมาก เพราะว่าคนเราเนี่ยเกิดแล้วนี่มันต้องตาย ตอนที่จะตายเนี่ยสมบัติอะไรก็เอาไปไม่ได้ อะไรก็เอาไปไม่ได้ เขาจะมีเงินแสนล้านกว่าแสนล้านมีเท่าไหร่ ก็ต้องทิ้ง อย่าว่าแต่เงินแสนล้านเลย ร่างกายที่รักของเรา ก็ยังต้องถูกทิ้ง เพราะฉะนั้นโอกาสที่มาบวชชีนี้จึงเป็นโอกาสที่หนึ่ง ที่ ผู้หญิงที่ต้องการหรือว่าอุบาสิกาที่ต้องการ จะให้ตนของตนเสียสละตนของตนสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าการเสียสละในการทำความดีเนี่ย ครั้งหนึ่งนั่นนะมันก็เป็นบุญมหาศาล ครั้งที่สองก็บุญมหาศาล หลายครั้งเข้าก็ยิ่งว่าเพิ่มบุญเพิ่มกุศลขึ้นไปอย่างมากมาย อย่างไรก็ตามในขณะที่มาบวชนั้นไม่ใช่ว่ามาบวชเฉยๆ มาก็ยังไม่ต้องมาสวดลักขี เขาคำว่าลักขีเนี่ย แปลว่าแสน แสนหนึ่งก็เรียกว่าลักขี ภาษาบาลีเขาเรียกว่าลักขี ภาษาไทยเรียกว่าแสน อย่างนี้ เพราะฉะนั้นในการที่ เช้าถึงเย็นเช้าถึงเย็นทั้งกลางคืน เราก็มีการสวดตลอดรุ่งและสวดตลอดวัน การสวดลักขีนี้ก็คือพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินั่นเอง แล้วการที่สวดแต่ละครั้งนั้นจึงได้ถือว่าเป็นการ สะสมบุญ การสะสมความดี การสะสมความดี ที่เราได้เสียสละเวลามาทำพิธี ในฐานะที่วัดธรรมมงคล เป็นศูนย์กลางก็ได้มีมาทั้งคนทุกภาคจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลาง ก็ได้เข้ามารวมกัน เพราะเห็นว่าเมื่อเวลาที่ สวดไปแล้วเนี่ย จะทำให้ความชื่นใจหรือว่าความอิ่มเอิบใจ ไปตลอดเป็นปีๆอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีศรัทธาทั้งหลาย แล้วก็มีร่างกายพอที่จะบุกบั่นมาได้ ตลอดจนกระทั่ง มี กำลังวังชาทั้งร่างกายและจิตใจ ก็สามารถมากระทำได้ เพราะด้วยเหตุดังนั้น จึงมีการประกาศบวชทุกปีมาเป็นเวลา เกือบสามสิบปีแล้ว หลายสิบปีแล้วมานี่ ก็ ยังมีคนมาเพิ่มจำนวนมากขึ้นตามลำดับ แสดงว่าการที่ทำพิธีการบวชนี้ชีนี้จึงมีประโยชน์อย่างมาก ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนำท่านผู้ชมมาที่วัดธรรมมงคล ซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะในพิธีสวดลักขีบวชชีหมื่นคนปีที่ห้าสิบหกฉลองอายุวัฒนมงคลพระธรรมมงคลยานหรือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรครบเก้าสิบสี่ปีค่ะซึ่งปีนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่สิบถึงสิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าการบวชชีนี้ก็หมายถึงการทำความดีให้ตนเองสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากสิ่งต่างๆที่ทำให้ใจเศร้าหมองนะคะไม่ว่าหญิงหรือชายก็บวชชีได้ค่ะซึ่งแม่ขาวแม่ชีในวันนี้กว่าหมื่นคนนะคะก็จะร่วมกันสวดลักขีหรือว่าการสวดอิติปิโสหนึ่งแสนจบเนื่องในงานเฉลิมฉลองครั้งนี้นะคะช่วงนี้นำท่านผู้ชมเข้าสู่พิธีการกันเลยค่ะ
คณมะการังกโรมะเส โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะมหัง สัมมาสัมพุทธัง สรณังคตา พระผู้มีพระภาค พระองค์ เป็นผู้ตรัสรู้ดีแล้ว โดยชอบพระองค์ใด ข้าพเจ้าถึงแล้ว ว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง อิเมหิ สกาเรหิ ตังพุทธัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขออภิวาทกราบไหว้ พระผู้มีพระภาค พระองค์นั้น ยะมหัง สวากขาตัง ภควตาธัมมัง สรณังคตา พระธรรม ที่พระผู้มีพระภาค ตรัสดีแล้ว เหล่าใด ข้าพเจ้าถึงแล้ว ว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง อิเมหิ สกาเรหิ ตังธัมมัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา พระธรรมเหล่านั้น ด้วยเครื่องสักการะนี้ ยะมหัง สวากขาตัง ภควตาธัมมัง สรณังคตา พระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาค ที่ท่านปฏิบัติดีแล้ว หมู่ใด ข้าพเจ้าถึงแล้ว ว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง อิเมหิ สกาเรหิ ตังสังฆัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา พระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเครื่องสักการะนี้ เอสาหังพันเต สุจิระ ปะเร นิพุตโตปิ ตังภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมวินะเย ทุติยัมปา หังพันเต สุจิระ ปะริ นิพุตัมปี ตังภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมวินะเย ตติยัมปิเอ ตติยัมปา หังพันเต สุจิระ ปะริ นิพุตัมปี ตังภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมวินะเย ต่อไปเป็นการรับศีล ข้อที่หนึ่งให้ตั้งใจว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัวเป็นให้จำตาย และก็ว่าตาม ปาณาติปาตา เวรมณี ให้ตั้งใจว่าเราจะไม่ขโมยของคนอื่น ไม่ถือเอาของคนอื่นด้วยการไม่ได้ให้เป็นวิธีการขโมย และสมทานข้อที่สอง อทินนาทานา เวรมณี ให้ตั้งใจว่าเราจะประพฤติพรหมจรรย์ ที่ไม่อยู่ในบ้านเรือน สมาทานสิกขาบทที่สองให้ที่สามอพรหมจริยา เวรมณี ต่อไปให้ตั้งใจว่าเราจะไม่โกหกหลอกลวง และสมทานสิกขาบทที่สี่ มุสาวาทา เวรมณี ให้ตั้งใจว่า เราจะไม่ดื่มกินซึ่งสุราและเมรัย เครื่องดองของเมายาเสพติดต่างๆ สมทานสิกขาบทที่ห้า สุราเมรยะ มัชฌะ ปมา ทัฏฐานา เวรมณี ให้ตั้งใจว่า เราจะไม่ ตบแต่เราจะไม่ ฟังดิสีตีเป่าเครื่องและเล่นต่างๆและไม่ประดับประดาตกแต่งร่างกายรูปไล้ของหอมเครื่องทาเครื่องย้อม เครื่องผัดผิวต่างๆ สมทานสิกขาบทที่เจ็ด นัจจะ คีตา วาทิตา วิสุกะ ทัศนา มาลา คันธวิเล ปะนะ ธารณะ มันธนะ วิภูสะ นัฏฐานา เวรมณี ให้ตั้งใจว่าเราจะไม่นั่งและนอนในที่นั่งที่นอน อันสูงใหญ่ยัดไปด้วยนุ่นและสำลี สิกขาสมทานสิกขาบทที่แปด อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณี อิมานิ อัฏฐสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ อัฏฐสิกขา ปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ อัฏฐสิกขา ปทานิ สมาธิยามิ เป็นอันว่าจบบวชเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เวลาที่ จะลาจากการบวชชีก็จะต้อง มารวมกันกล่าวอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะได้ เป็นอันว่าจบพิธี ตอนนี้ก็จะทำพิธีจุดเทียนชัยต่อไป ใครมาจุดเทียนนี้ให้หน่อย
เจ้าหน้าที่มาครับ
ใคร
คุณสิริทัศน์จุดธูปเทียนพระรัตนตรัยมีเก้าคนครับผมเก้าคน
ใคร
นี้นะคะท่านพระธรรมมงคลยานหรือว่า
เชิญเชิญมาหน่อย
พระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะคะก็ได้ทำพิธี บวชชีนะคะ หมื่นคนณวัดธรรมมงคลแห่งนี้นะคะซึ่งหลวงพ่อเป็นประธานในพิธีบวชชีณปรำพิธีค่ะในช่วงนี้นะคะขออนุญาตนมัสการพระอาจารย์บรรลือปวโรนะคะพระวิทยากรศูนย์ฝึกอบรมสมาธิเป็นผู้ร่วมบรรยายนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพรคุณโยม
เจ้าค่ะเมื่อ บวชชีตอนนี้เนี่ยถือว่า แม่ชีแม่ขาวทุกคนเนี่ยรับศีลแปดไปแล้วนะคะ
เจริญพร
ในลำดับต่อไป หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็คงจะได้จุด จุดเทียนชัยนะเจ้าค่ะ
จุดเทียนชัย
ค่ะซึ่งการบวชลักขีนี้นะคะ มีมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะต้องถือว่าเป็นการบวชพิธีกรรมบวชชีนั้นเริ่มครั้งแรกนะคะตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะที่สถานธุดงค์กรรมฐานที่วัดดำรงธรรมารามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ขอเชิญตัวแทนจากภาคเหนือนะครับอาจารย์เสรี แสงจันทร์ วัดรัตนวนารามจังหวัดพะเยา ตัวแทนจากภาคอีสานอาจารย์พิชัยบุญทีกุล ผู้ดูแลสาขาที่สี่สิบห้าวัดดอนยาง
ซึ่งจะมีการจุดเทียนทั้งแปดทิศนะคะ โดย คุณสิริทัศน์โรจนพฤกษ์นะคะจากภาคเหนืออาจารย์เสรีแสงจันทร์วัดรัตนวรารามจังหวัดพะเยาค่ะภาคอีสานอาจารย์พิชัยบุญทีกุลนะคะภาคใต้อาจารย์สุธีรพันธ์พันมณีภาคกลางอาจารย์ณรงค์ทัศนนิพันธ์นะคะและตัวแทนคณะกรรมการอาจารย์ดนัยไกรวิทย์คุณรังสรรค์อินจันทร์คุณพนมวังนินพันธ์และคุณไกรรัตน์ตรีสัตยพันธ์ค่ะ
และขอเชิญ ตัวแทนจากภาคอีสาน อาจารย์พิชัย บุญศรีกุล
ซึ่งมีรายนามของพระเดชพระคุณเจ้าที่จะ
ตัวแทนดูแลสาขาที่สี่สิบห้า
จุดเทียนทั้งแปดทิศด้วยนะเจ้าค่ะ
เทียนทั้งแปดทิศนี้เรียกว่าบูชาพระอรหันต์ทั้งแปดทิศนะก็จะประกอบไปด้วยทิศบุรพา
เจ้าค่ะ
ภาคตะวันตกนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์ยงยุทธธนคุณครับ
พระครูอุดม ชัยคณารักษ์วัดป่าโนนทองอิน จังหวัดอุดรธานี
ขึ้นมาบนประลัมพิธีเลยนะครับ
ทิศอัคเนย์พระครูเขมาวุฒิกรวัดศรีภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ท่านที่ได้เตรียมรายชื่อเอาไว้นะครับ
ทิศทักษิณพระครูโสพลสมณกิจวัดป่ามณีศรีโคตมวงศ์ จังหวัดอุดรธานี ทิศหรดีหลวงปู่ลีถาวโรวัดป่านองหนองทับเรือจังหวัดพิษณุโลก
และผู้แทนจากภาคใต้นะครับอาจารย์สุธีรพันธ์พันมณี ครับ
ทิศที่ห้าทิศปัจฉิมพระวิ
ตัวแทนคณะสลับพิธีนะครับต่อด้วยอาจารย์ณรงค์พัฒนนิพัฒน์อาจารย์นายไกรวิทย์
พระวิบุลธรรมาภรณ์ วัดสุปัตตนาราม
อาจารย์สันอินจันทร์
ขอไปวัดสุปัตตนาราม
คุณ พัฒน์
วรวิหาร
ไกรพัฒน์ศรี
จังหวัดอุบลราชธานี ทิศที่หก ทิศพายัพพระครู
จากภาคใต้นะครับ
สุจิน
ภาคใต้
รัตนาภรณ์
กล่าวสาธุพร้อมกันครับ
วัด ถ้ำเจ้า <coughs> วัดถ้ำเจ้า ภูค่า จังหวัดสกลนคร ทิศที่เจ็ดทิศอุดร หลวงปู่ใหม่
และตัวแทนคณะกรรมการสถาบันบาลีการแพทย์ครับอาจารย์ทนายไกรวิทย์ครับ
อินทศิริวัดป่า ภูเขาหลวงจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ทิศที่แปดทิศอีสาน พระครูกัมมลาสยคุณ วัดป่าเครือวัน จังหวัดกาฬสินธุ์
ตัวแทนจากภาคตะวันออกครับคุณรังสรรค์
นอกจากมีฆราวาสมีมีพระจุดเทียนทั้งแปดทิศแล้วนะคะก็มีฆราวาสที่ท่านผู้ชมเห็นภาพอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งการบวชชีนี้ก็คือการทำความดีให้ตนเองสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากสิ่งต่างๆที่ทำให้ใจเศร้าหมองนะคะไม่ว่าจะเป็นหญิง
อินจันทร์ครับ และจากสาขาที่ห้าสิบนะครับจังหวัดยะลาคุณพลวังเมทักษ์ครับ
หรือว่าเป็นชายก็บวชได้นะคะซึ่งที่วัดธรรมมงคลแห่งนี้นะคะในขณะนี้ก็มีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายมาร่วมบวชชีในพิธีการในครั้งนี้นะคะในพิธีสวดลักขีบวชชีหมื่นคนปีที่
ท่านที่แปดนะครับ คุณไกรรัศมี
ห้าสิบหกค่ะ
สัตยพันธ์จากสาขาสี่สิบสาม
ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะได้เริ่มต้น
วัดจันทร์สามัคคีจังหวัดหนองคายครับ
การบวชชีครั้งแรกตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่สถานธุดงค์กรรมฐานวัดดำรงธรรมารามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ
และ อาจารย์ณรงค์นะครับ พัฒนพันธ์ พัฒพัฒนนิพัฒน์นะครับจากตัวแทนภาคกลางครับ
ซึ่งตอนนั้นนะคะ
สาธุ
หลวงพ่อวิริยังเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลก็เกิดดำริว่า
และขอเรียนเชิญท่านประธาน
ในเส้นทางปฏิบัติธรรมผู้หญิงไม่ค่อยมีสิทธิเท่าผู้ชายจึงมีแนวคิดปฏิบัติที่จะให้โอกาสสตรีด้วยการบวชชีให้สตรีได้เข้าสู่การปฏิบัติธรรม
วันนี้นะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ดรสิริพัฒน์โรจนพฤกษ์ครับ
ซึ่งต้องถือเป็นเพศบรรพชิตนะคะและกินนอนในวัดอย่างน้อยสามวันค่ะวันแรกนั้นก็ถือว่าเป็นวันรับศีลก็คือวันนี้นะนะเจ้าค่ะวันวันที่สองเป็นวันทรงศีลก็จะมีโอกาสปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ส่วนวันสุดท้ายก็จะเป็นวันส่งผลค่ะ
ต่อไปจะเป็นการจุดเทียนชัย แล้วก็พระคุณเจ้าที่นิมนต์มาจุดเทียนพระทั้งแปดทิศ
วันสุดท้ายนี้จะเป็น วันส่งผลบุญนั่นก็คืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ
ก็ขอนิมนต์เข้าประจำที่
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แล้วก็ขอ
เจ้าค่ะ
นะเพื่อให้เกิดความสันติสุขสันติภาพให้เกิดขึ้นแก่โลกนะฮะเจริญพร
กราบรัตนา ท่านพระเถรานุเถระครับ นิมนต์ชยันโตครับผม
ในขณะนี้นะคะหลวงพ่อได้จุดเทียนชัยค่ะ
ขออาราธนาพระคุณเจ้าประจำทิศ
ตอนนี้ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นภาพ
บูรพา พระครูอุดมปริยัติ รักษ์วัดป่านันทศรีจังหวัดอุดรธานี
พระเดชพระคุณพระธรรมโคลยานพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เจ้าวาดวัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานครเป็นประธานจุดเทียนชัย
เทียน ครับ
ในงานสวดลักขีบวชชีหมื่นคนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดธรรมมงคลแห่งนี้นะคุณโยม
สัพพพุทธ
คณะพระสงฆ์ พระมหาเถรานุเถระที่มาจากทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ก็ได้เจริญชัยมงคลคาถา
สุขโนสุโมโห โต จะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมัง วาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโน กัมมัง
ปานิติเต
เต เต
ป
ปะทังกินาปะทังกินา
ทาคินาป ทาคินา นิกัตตวานาลาพันตาเท ปาทักขิเน
ขณะนี้นะคะ หลวงพ่อวิริยังก็ได้เป็นนอกจากได้บวชชีแล้วให้กับ ผู้ที่มาร่วมในพิธีครั้งนี้นะคะ เป็นหมื่นคนด้วยกันที่อยู่กันที่วัดธรรมมงคลแห่งนี้นะคะ แล้วก็ได้จุดเทียนชัยแล้วนะคะ ซึ่งอยากจะให้พระอาจารย์ เอ่อ เล่าถึงการสวดลักขีค่ะ ก็คือการสวดบทอิติปิโส หนึ่งแสนจบ มีถ้าสวดถึงหนึ่งแสนจบนี่คงจะ
ขอไมค์ให้หลวงพ่อเริ่มสวด
เหนื่อยกันน่าดู
ลักขี
อ่า
มี มีช่วงพักหรือว่ามีลำดับขั้นตอนยังไงเจ้าคะ
ในการสวดอิติปิโสหรือว่าสวดลักขี ให้ครบแสนจบนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้สวด สาม สามอย่างก็คือบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมแล้วก็บูชาพระสงฆ์
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วก็สวด สวดไปแล้วก็พักไปสมมติว่า จะนับอย่างไรให้ได้แสนจบเราจะรู้ได้ยังไง เรากำหนดไว้หมื่นคน
เจ้าค่ะ
ก็เอาหมื่นคนเนี่ยมาคูณ มาคูณสมมติว่าหนึ่งคนสวด สวดกี่รอบเก้ารอบก็คูณหมื่นเข้าไป
อ๋อเจ้าค่ะ
อ่าประมาณนี้ก็จะเรียกว่า ให้ครบแสนจบนั่นเอง
ค่ะ ซึ่งในช่วงแรกนี้ก็จะสวดประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
อ่า
อ่า ร่วมสวดไปกับแม่ชีแม่ขาวที่วัดธรรมมงคลแห่งนี้ด้วยค่ะ
อ่าได้ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้นำสวดแล้วสวดลักขีแล้วนะฮะ บนประรำพิธีก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่งสมาธิแผ่เมตตาจิต นะที่ทางวัดธรรมมงคลได้กราบอาราธนานิมนต์ พระสายวิปัสสนาธุระ ที่เรียกว่าพระกรรมฐานทั่วประเทศไทยได้มานั่งแผ่เมตตาจิตให้กับสาธุชนญาติโยม พ่อขาวแม่ขาว เป็นประจำทุกปีนะฮะ
วินโย เอ ติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวก
สาว กสัง
สังโฆ อุ
โจปฏิ
ชุปฏิปัน
โน
ภะคะวะโต
ภะ
สาว
วกสัง
กสังโฆ ยะ
นปฏิปัน
ปันโน ภะคะวะโต
โตสาวก
สา ว กสัง
สังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
โน ภะคะวะโต
ภะคะวะโต วะก
วก
สังโฆ
สัง
ยะเททังจัตตา
จัต ตาริ
ริปุริส นิอัต
นิ ตาปุริส
ถปุ ริสปุค
คา
ลาเอสะภะคะวะ สาวกสังโฆ อาหุนย อาหุนยโย ทักขิเนย อัญชลิกรณิโย
อนุ
ตารังปุ